และนี่คือเกมพกพาของผมที่ผมพกพาทุกที่ ASUS ROG Ally เนี่ยใหญ่ปะเนี่ย ดูดิ ASUS ROG Ally ตัวนี้เป็นเครื่องเกมที่ผมบอกเลยว่ารอมานานแสนนานมากๆเพื่อนๆครั้งแรกเลยที่ได้มาเนี่ยผมรู้สึกว่า โห อยากคืนมากเลย อยากเอาไปคืนหรือว่าอยากจะขายทิ้งมากเลย ก็สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆผมก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าสำหรับใครที่กำลังจะต้องการซื้อเครื่องเกม หรือจริงๆแล้วมันคือเครื่อง computer ขนาดเล็กนะครับที่ว่าออกแบบดีไซน์มาให้มีลักษณะเป็นเครื่องเกมแบบนี้มากกว่านะเพื่อนๆนี่ฮะอย่างตัวนี้คือ ASUS ROG Ally นะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับศึกเครื่องเกมแบบ พกพา PC แบบนี้ค่อนข้างจะเริ่มมีบทบาทมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Steam Deck หรือว่าตัว Lenovo Legion Go ที่กำลังเข้ามาเนี่ยครับเพื่อนๆแต่ก็ผมตัดสินใจซื้อตัว ASUS ROG Ally ครับนี่นะครับแล้ววันนี้ผมจะมาเล่าให้เพื่อนฟังว่า เพื่อนๆที่กำลังจะซื้อเนี่ยจะต้องรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับเครื่องเกมแบบนี้เหตุที่ผมมาเล่าให้ฟังเนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมเองเนี่ยเป็น คนที่ชอบเล่นเกมแต่ว่าเป็นยุคเก่าหมายถึงว่า ยุควัยรุ่นของผมก็คือยุค 90 เครื่องเกมครั้งแรกที่ผมได้เนี่ยพอดีว่าคุณพ่อผมเนี่ยซื้อ เกมมาให้ผมเครื่องหนึ่งตอนผมอายุประมาณ 6-7 ขวบเนี่ย ไอ้เครื่องเกมเครื่องนั้นเนี่ยตอนนั้นผมไม่รู้หรอกว่ามันคือเครื่องเกมอะไรแต่รู้ว่ามันเป็นแบบเกมกดโตขึ้นมาเราก็รู้ว่าอ๋อที่พ่อซื้อให้ตัวนั้นเนี่ยมันคือเครื่อง Nintendo Watch นะครับหรือเกมกดตัวนั้นเนี่ยมันเป็นเกมกดมิกกี้เมาส์เก็บไข่ นี่เดี๋ยวผมให้ดูเลยแบบนี้เลยนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้เกมกดเครื่องนั้นมานะเพื่อนๆผมรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเรามีเครื่องทีวีเครื่องเล็กๆที่อยู่พกติดตัวเราเพราะสมัยนั้นเนี่ยทีวีพกพาไม่มีอยู่หรอกครับมันมีแต่ทีวีจอที่เป็นตู้ๆเป็นแบบโอ้โหมันรู้สึกแบบว้าวมากๆเลยผมเองก็จะพาไปนอนเล่นแล้วก็เวลาจะนอนเนี่ยก็จะหลับคา เกมที่วางไว้ตรงข้างหมอนหรือวางไว้ใต้หมอนทุกครั้งไปนะครับ มันเลยทำให้ผมรู้สึกปลูกฝังว่าผมชอบเกมแบบพกพาอย่างเงี้ยมากนะครับซึ่งพอโตขึ้นมาเนี่ยมันมีเครื่องเกมแบบคอนโซลชอบไหมก็ชอบนะแต่ความรู้สึกยังรู้สึกว่าชอบเกมเครื่องเกมแบบพกพามากกว่าอยู่ดี พอมาช่วงยุคป .5 ป .6 เนี่ย หน้าโรงเรียนผมเองเนี่ยจะมีร้านขายขนมนะครับแต่ว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้แหละครับแต่เขาเองจะมีขนมขายด้วยแล้วก็จะแขวนพวกของเล่นแล้วก็เกมกดต่างๆเนี่ยไว้รอบๆตัวร้านเลย ซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมเองก็สมมติผมมีเกมกด1เครื่องแล้วผมเบื่อเกมนี้แล้วผมก็เอาเกมกดเครื่องนั้นเนี่ย ไปแลกกับเขาโดยที่การเพิ่มเงินอีกเล็กน้อยเพื่อที่ได้เกมใหม่มานะครับก็ทำอย่างนั้นเนี่ยป .5 ป .6 ก็ทำกันตลอดก็จะมีเกมกดเล่นอะไรเล่นพอหลังจากนั้นพอมเข้าม.1 ม.2 เนี่ยมันก็จะเริ่มมีพวก เกมบอยออกมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเกมบอยรุ่นแรกเกมบอยไลท์เกมบอยคัลเลอร์เกมบอยแอดวานซ์เกมบอย SP โหผมเลยว่าผมเล่นแล้วก็มีหมดทุกรุ่นที่เป็นแบบเกมพกพาแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่ามีแบบทุกอย่างครบในทีเดียวนะครับสมมติว่ารุ่นนี้ปีนี้มีเสร็จปุ๊บอ่านเล่นสักพักขายเสร็จก็ไปซื้อตัวรุ่นใหม่กลับมาอีกก็จะเป็นอยู่อย่างนี้นะครับผมไม่ได้ว่าชอบของ Nintendo อย่างเดียวนะครับของ Sony ถ้าออกมาเนี่ยผมก็ซื้อทุกรุ่นเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Sony PSP Sony PS Vita ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรุ่น 1 รุ่น 2 เนี่ยก็ซื้อเล่นหมดไม่ใช่ว่าจะเป็นแค่พวกของSony หรือว่า Nintendo นะครับถ้าเป็นเกมพกพาอื่นเนี่ย ที่ผมเห็นหรือว่าผมเจอสามารถซื้อในเมืองไทยได้เนี่ย ก็ซื้อมาเหมือนกัน นะครับเป็นคนที่ชอบมากสำหรับเกมพกพาพอผมเริ่มเป็นวัยรุ่นใช่ไหมครับพอเริ่มเป็นวัยรุ่นเสร็จแล้วเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยเราก็ อาจจะมีการทำงานด้วยเรียนด้วย เราก็เลยต้องมาเล่นเกมแบบว่าเกมในคอมครับก็คือเราทำงานในคอมด้วยเราก็เล่นเกมไปด้วยแต่สิ่งที่เราต้องเล่นเกมในคอมเนี่ยคือผมต้องไปซื้อแผ่นตามเมื่อก่อนเนี่ยก็คือผมอยู่กรุงเทพใช่ไหมครับตามตะวันนาทำใกล้ๆเดอะมอลล์บางกะปิอะไรเงี้ยก็จะมีแผ่นพวก ขายเราก็เอาแผ่นนี้มาลงในเครื่อง computer เราคือใส่แผ่นปุ๊บทำการดาวน์โหลดติดตั้งประมาณนี้ครับ ตรงนั้นนะผมรู้สึกว่าโอ้โหมันดูยุ่งยากมากเลยนะเราเองก็ไม่ได้เก่งเรื่อง computer อะไรมากมายนะครับผมรู้สึกว่าตอนนั้นขนาดตอนนั้นนะมันยังรู้สึกว่ายุ่งยากแล้วอ่ะผมมีความรู้สึกว่าเมื่อไหร่จะมีเกม แบบพกพาแบบเครื่อง PC สักทีนะครับ ก็หลังจากนั้นมาก็ไม่ได้เล่นแล้วครับก็คือต้องทำงานมาตลอดแล้วก็ เนี่ยพอหลังๆเนี่ยก็มันเล่นเกมแบบคอนโซลบ้างพวก PS4 PS5 อะไรเงี้ยแต่ผมเองก็ยังไม่ได้ชอบพวกนั้น เป็นชีวิตจิตใจถ้าชีวิตจิตใจจริงๆเนี่ยผมชอบพวกเนี้ยพวกเกมพกพาแบบเนี้ยเนี่ยครับ เนี่ยชอบแบบนี้มากๆเลย นะครับก็เลยจะ หาซื้อมาตลอด จนเวลาล่วงเลยผ่านมานะครับเนี่ยไม่กี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยจนมีเจ้าเครื่องเกม ASUS ROG Ally ตัวนี้ออกมาอ๋อ ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้มันมีเครื่องเกม PC แบบพกพาออกมาเหมือนกันนะครับแต่ว่า รู้สึกว่าตัวนั้นมันมีชื่อว่าอะไรนะ Steam Deck นะครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะมีรุ่นที่ 2 ออกมาแล้วตอนนั้นเนี่ยผมก็มีไม่รู้สึกนะว่าทำไมผมถึงยังไม่อยากซื้อเครื่องตัว Steam Deck นะครับ แต่พอเจ้า ASUS ROG Ally ตัวนี้ออกมาเนี่ยผมตัดสินใจซื้อทันทีเลย เพราะว่า Flash Sale มันราคาแรงมาก ซึ่งราคาปกติเนี่ยมันอยู่ประมาณ 24,900 บาทนะครับ แต่ที่ผมได้ใน Flash Sale มาเนี่ย ตัวเนี้ยเพื่อนๆรู้ไหมครับ ผมได้ประมาณแค่ 19,000 กว่าบาท เท่านั้นเองผมเลยตัดสินใจซื้อเลย ROG Ally ตัวนี้ครับ มีระบบบริการหรือว่ารันโดย Windows 11 นะครับ นี่ผมก็เลยตัดสินใจซื้อไม่ยากเลยเพราะว่า โห มันเป็น Windows 11 ด้วยเหรอ แต่พอซื้อมาแล้วนะครับ ครั้งแรกเลยที่ได้มาเนี่ยผมรู้สึกว่า โห อยากคืนมากเลย อยากเอาไปคืนหรือว่าอยากจะขายทิ้งมากเลย เพราะมัน เหมือนที่บอกเพื่อนๆครับว่าทำไมผมถึงต้องมาบอกว่า ถ้าใครที่แค่ชอบเล่นเกมอย่างเดียวเนี่ย ไม่ได้นะครับ มันไม่ใช่เหมือนกับเกมพวกนี้นะครับ เนี่ยพวก Nintendo Switch แบบเนี้ยคือใส่แผ่นปุ๊บโหลดเกม เล่นได้ทันที หรือแบบไม่ต้องโหลดเกมซื้อเกมผ่าน store เขาเนี่ยก็สามารถเล่นได้ทันที มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เกมแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันคือเครื่อง computer ขนาดเล็กย่อส่วน แล้วก็ออกแบบโดยการให้มีจอยมีปุ่มกดต่างๆเนี่ย ให้เป็นลักษณะเหมือนเกมพกพาแบบนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆเองเนี่ยต้องมีความรู้เรื่อง computer ระดับหนึ่งเลยนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ ไหนไหนต้องเซตเกมเซตค่าเกมต่างๆ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องพวกนั้นเลย รู้แค่ว่าชอบเล่นเกม ต้องการแค่ว่าซื้อมาแล้วก็เล่นได้ทันที ผมอะเพิ่งมารู้ครั้งแรกรู้ไหมครับว่า เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาไม่ต้องใช้แผ่นในการ ใส่ในเครื่องแล้วก็ดาวน์โหลดกันแล้ว ตอนที่ผมซื้อมาผมยังคิดในใจว่า เอ๊ะ เราจะหาซื้อเกมที่ไหนวะ เราต้องซื้อแบบพวกแฟลชไดรฟ์แล้วก็มาเสียบทำการดาวน์โหลดในเครื่องหรือเปล่าวะ อะไรอย่างเงี้ยนะจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยนะครับ เดี๋ยวนี้มันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนกับเป็น store อ่ะ ชื่อว่า Steam แล้วก็ของ Xbox Pass อะไรอย่างเงี้ย พวกจ่ายรายเดือนมันมีแบบนั้นแล้วอ่ะ ซึ่งผมเพิ่งมารู้ตอนที่ผมซื้อเครื่องนี่แหละครับ ต้องบอกเลยว่าผมไม่เคยรู้มาก่อน เพราะผมเองเนี่ยเป็นพวกชอบเล่นเกมอย่างเดียว แล้วอีกอย่างหนึ่งต้องมาเซตค่าต่างๆเนี่ย ผมเองก็ไม่เป็นเลยนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเวลาที่ผมเล่นเกมเนี่ย ผมก็จะดู ผมบอกเพื่อนๆเลยว่าเพื่อนๆต้องดู YouTube เยอะๆ ดูคนที่เขาเก่งๆ หรือว่าคนที่เขาปรับเปลี่ยนเก่งๆบอกว่ามีหลายเพื่อนๆหลายๆช่องใน YouTube เนี่ยทำไว้แล้วก็ดีมากๆ และเก่งมากๆนะครับ ผมก็อาศัยตรงนั้นแหละครับ ดูแล้วก็ ปรับเปลี่ยนนะว่าเราเล่นแบบไหน แต่ก็ไม่ได้เก่งขนาดเขานะครับ แค่ปรับแค่มันพอเล่นได้ ผมก็พอใจแล้วอะเพราะผมเองเนี่ยไม่เคยเล่นเกมไหนจบ ถามว่าเคยเล่นจบไหม จบแต่น้อยมาก ซึ่งส่วนใหญ่แล้วที่ผมซื้อเกมพวกนี้ผมต้องการเรื่องของ ความที่มันเป็นแบบนี้ สมัยนี้เขาเรียกอะไรนะ handheld คือแบบเครื่องพกพาชอบอะไรที่เป็นแบบนี้ แล้วก็ชอบกราฟิก ชอบเทคโนโลยี เท่านั้นเองคือสิ่งที่ผมชอบ เพราะว่าปัจจุบันนี้ผมคงไม่ได้เล่นเกมแบบโหหนักหน่วงขนาดข้ามวันข้ามคืนนะครับ แค่บางทีพกพาไว้ พักผ่อนหรือว่า อยากจะรีแลกซ์สักชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงกดเล่นๆไปประมาณแค่นั้นเองครับซึ่งให้มันรู้สึกว่าสนุกหรือว่าตื่นเต้นแค่นั้นเองนั่นคือสิ่งที่ตอบโจทย์ผมสำหรับเกม พกพาแบบนี้นะครับเพื่อนๆต้องบอกก่อนแล้วสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมแบบผมหรือว่าชอบซื้อเครื่องพกพาแบบผมเนี่ย คงมีหลายๆท่านเนี่ยอาจจะไม่รู้เลยว่าเราต้องเตรียมตัวไงบ้างถ้าเราจะต้องซื้อเกม พกพาหรือว่าเกม PC ที่มันสามารถเล่นได้ทุกอย่างแบบเครื่องนี้นะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกแหละครับว่า อย่างเดียวเลยจริงๆแล้วเนี่ย ผมไม่ได้สนใจหรอกว่ามันจะเล่นอะไรได้หรือว่ากราฟิก จะสูงจะแตกต่างกันจะต้องเป็น 4K 2K แค่ผมรู้สึกว่ามันเห็นภาพที่มันสวยงามหรือว่ากราฟิกที่มันดูดีระดับหนึ่งเนี่ยตรงนั้นผมพอใจละ นะครับก็เลยซื้อมาเล่นแบบนี้มันจะเล่นได้เต็มร้อยหรือว่ามีกระตุกบ้าง ไม่กระตุกบ้างราบรื่นดี ก็ถือว่าพอใจที่สุดแล้วแต่เจ้าเครื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีเกมที่กระตุกอะไรมากมายนะครับถือว่าเล่นได้ดีมากๆเลยเนี่ยพอซื้อมาพอเล่นสักพักแล้วเนี่ยก็ติดใจนะครับว่าโห สมกับที่ผมรอมานานแล้ว แต่ข้อเสียในความรู้สึกผมเลยนะครับ ความรู้สึกผมเนี่ย ท่านอื่นๆเนี่ยอาจจะบอกว่า ก็เป็นเครื่องเกมพกพาขนาดเล็ก แต่ความรู้สึกผมเองเนี่ยผมก็ยังบอกว่ามันไม่ได้เล็กนะฮะมันไม่ได้เล็กเลยเพื่อนๆลองดูแล้วกันนี่ มันใหญ่ขนาดนี้ และยิ่งตัวมาใหม่ของอะไรอะLenovo Legion Go เนี่ยใหญ่กว่านี้อีกนะฮะ นี่ขนาดเนี่ยผมก็ว่ามันใหญ่แล้วนะ จริงๆมันไม่ได้บอกว่าเป็นเกมพกพามันดูใหญ่เกินไป คำว่าเกมพกพาจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆมันควรเป็นแค่เนี้ย เนี่ย เหมือนเจ้า Nintendo Switch ตัวเนี้ย มันควรเป็นแค่เนี้ย นี่ก็ถือว่าใหญ่แล้วนะ นี่ครับมันควรเป็นแค่นี้จริงๆสำหรับเกมพกพาหรือไม่ก็นี่ เครื่องเล็กแบบNintendo 3DS อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยครับอย่างเงี้ยก็เป็นตัวเกมเครื่องเล่นเกมพกพาที่ผมมีอีกตัวนึงเป็น ตัว Emu ก็คือเกมเก่าๆต่างๆเนี่ยสามารถเล่นได้กับเครื่องนี้เลยนี่จริงๆมันต้องควรเป็นแบบนี้แต่ว่าเนี่ยมันอาจจะจอเล็กไป ที่เหมาะสมที่สุดผมว่าเนี่ยเครื่องเล่นเกมพกพามันควรประมาณขนาดเนี้ย เนี่ยครับ นี่ลองวัดกันดูดิ เห็นไหมฮะเนี่ยมันก็ยังดูใหญ่ไป แต่ว่าทำไงได้เขาออกแบบไปแบบนี้แต่ผมว่าในอนาคตข้างหน้านะครับเพื่อนๆสงครามเกม PC ที่ เป็นเครื่องเกมพกพาแบบนี้ ผมว่ามันเพิ่งเริ่มต้นนะครับ ตอนนี้ก็จะมีของ Steam Deck ของ Lenovo ของ ASUS ผมว่าอีกสักพักเนี่ยเดี๋ยวจะมีอีกหลายค่ายเนี่ยที่ทยอยออกมาแล้วก็ทำทุกอย่างให้มันเล็กลง เผลอๆอาจจะได้ขนาดนี้หรือว่าอาจจะเล็กกว่านี้ก็ได้แต่ขอให้จอมันใหญ่สัก7นิ้ว8นิ้วเนี่ยก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งนะครับ นี่ความรู้สึกของผมนะครับที่ซื้อเจ้าเครื่อง ASUS ROG Ally ตัวนี้ ผมเองไม่ได้อธิบายหรือว่า ฟีเจอร์การใช้งานต่างๆ มากมายนะครับเพราะผมเองเนี่ยไม่ได้เก่งอะไรเลยนะครับเหมือนที่ผมบอกเพื่อนๆว่าผมอาศัยดูเพื่อนๆจากใน YouTube ด้วยซ้ำว่ามันเล่นยังไงแบบไหนนะครับแต่ที่ผมมาเล่าให้เพื่อนฟังเนี่ยว่า ถ้าเพื่อนๆที่ไม่ได้มีความรู้เหมือนผมเนี่ยถ้าซื้อมาแล้วเนี่ยมันต้องเจออะไรบ้าง นะครับ นี่ก็เป็นเท่านี้เองสำหรับที่ผมจะเล่าให้ฟัง ก็ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าเป็นแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับ หรือว่ามีตรงไหนที่จะแนะนำผมเนี่ยก็บอกได้เลยนะครับ ผมเองเนี่ย ไม่ได้เก่งอะไรเลยกับเรื่องของ เจ้าเครื่องเกมหรือว่า computer จิ๋วพกพาแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมหากผิดพลาดประการใด ผมต้องขออภัยไว้ณที่ด้วยครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง Multibox เพื่อเป็นใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ มันดีนะ ผมชอบนะครับ ผมว่ามันลงเกมทุกอย่างเนี่ยโอ้โหได้หลากหลายมากๆ แล้วก็เกมที่เราเล่นแต่ตอนวัยรุ่นหรือเกมแบบว่า PC เก่าๆเนี่ยกราฟิกสวยๆเนี่ยโหมันเล่นได้แบบเยี่ยมมากๆเลยนะ แต่ว่าจอมันเล็กลงไปหน่อย แต่ตัวเนี้ยเขาก็สามารถต่อออกทีวีได้นะครับ แต่เพื่อนๆต้องมีอุปกรณ์ต่างๆ เพิ่มเติมเนี่ย ตรงนี้ก็ลองไปดูในเพื่อนๆ YouTube ที่เขาทำไว้ละเอียดแล้ว ผมว่าเขาทำได้ดีมากๆเลยสำหรับผมเองเนี่ยก็เป็นแค่คนชอบเกมพกพานะครับ ไม่ได้เล่นเก่งอะไรหรือว่าไม่ได้เล่นเกมอะไรเก่งมากมาย